ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
ทริปนี้นะคะเราจะไปกระบี่
วัน
ดีมาก I love ห้องนี้มากๆอ่ะ
ครบแล้วสมาชิก
ทริปนี้มี5คน ดูซิจะป่วงไหม วันนี้เราเดินทางด้วยสายการบินเวียดเจ็ตนะคะ นี่ อยากถึงแล้วหิว ตอนนี้หิวมากนะคะกำลังจะไปร้านขนมจีนโกจ้อยก็คือเป็นขนมจีนกับไก่ทอดซึ่งอยู่ใกล้สนามบินมากแค่แบบ7นาทีเองเพราะว่าโรงแรมที่เราจะอยู่อ่ะก็คือ บายันทรีกระบี่มันจะอยู่อีกฟากหนึ่งเลยแบบจากสนามบินเนี่ยขับรถไปประมาณ50นาทีเท่ากับโมจะไม่ได้แวะมาแถวนี้แล้วก็เลยต้องอยู่ฝั่งนู้นเลยเท่ากับเราต้องกินข้าวก่อนแล้วค่อยไปเช็คอิน
โอเค ไปเลยหิวแล้ว
หิวมากก็คือสั่งขนมจีนที่โต๊ะแล้วแล้วเขาก็จะให้มาหยิบไก่เอง
ไก่ทอด
ไก่ทอดเองนะจ๊ะเขาบอกหยิบไปแล้วไม่รับคืนนะ
อุ้ยเอา
เอากรอบๆเอากรอบๆคือเอากรอบๆ
อ่ะพอโอ้โห
คนโลภแล้วหนึ่ง
โหเยอะมาก ไปค่ะ
นี่คือโมก็สั่งชุดรวมนะคะเพราะว่าแบบอยากกินหลายๆชนิดมีน้ำยา
มาแล้ว
ปูใช่ไหม โอเคขอบคุณค่ะมีน้ำยาปูนะคะมีแกงป่าแกงกะทิแกงเขียวหวานแกงไตปลาน้ำพริก
เขียวหวาน
นี่
เลิศ
แล้วขนมจีนเนี่ยเป็นเส้นสดด้วย กินกับไก่ทอด
ราคาถูกมากด้วยจานหนึ่งแบบ20 บาท 25 30
จานหนึ่ง 20 25 อะไรอย่างเงี้ยชุดรวมก็คือแค่200ก็คือได้กินรสไก่ชิ้นละ20พอละ
กินค่ะ
หิว
ไป
ไปค่ะ
ไก่ทอดคือแบบ
ขอกินเสร็จๆก่อนชอบกรุบ
ได้ใจความกรุบกรอบมาก
ทำกระเทียม
กรอบอ่ะ
น้ำยาอะไรอร่อย
อร่อย
อันนี้คือน้ำยาอะไรอ่ะ
อ่า
กะทิเหรอ
ของดอง
กะทิเอาชิมก่อนปะ
เอาไปเลยค่ะ
ทีละนิด
ฮะหิวเคยหิวเชื่อไหมเดี๋ยวมันต้องมีคนกิน
กระเทียมเน้นๆ
ซื้อไปอ่ะ
เตรียมเสบียงเอาไว้
ข้าวเหนียวหมดอ่ะ
เออข้าวเหนียวหมด
รอบนี้นะคะเราก็มาที่บันยันทรีกระบี่นี่ล็อบบี้แบบดีมาก เขาบอกว่าโชคดีมากๆที่แบบเรามาตอนนี้เพราะเมื่อเช้าฝนตกหนักมากแบบไม่มีหวังเลยตอนนี้โมมาแบบอุ้ยแดดออกถือว่าเรามากับดวงอัญชันมะม่วง complete แปลกมาก
สดชื่นวันนี้ท้องฟ้าสวยมากค่ะโชคดีมาก
ที่นี่นะคะก็มีตำนานแบบพญานาค
ใช่ค่ะคุณโมคือเพราะว่าโรงแรมเราเนี่ยค่ะจะติดกับเขาหงอนนาค
เขาหงอนนาค
พอการเป็นเขาหงอนนาคเนี่ยเราก็ ชาวบ้านแถวเนี้ยก็คือจะเชื่อเรื่องตำนานพญานาคทั้งหมดนะคะเราก็เลยเอาเรื่องตำนานพญานาคมาบอกเล่าเรื่องราวความเป็นคอนเซ็ปต์ของโรงแรมเราด้วยข้างล่างเนี่ยเราจะให้เป็นน้ำตกเหมือนตกลงไปใน ใต้บาดาลอะไรเงี้ยอันนี้คือคอนเซ็ปต์ของโรงแรมเรานะคะอันนี้ก็ถ้ำเป็นถ้ำมีหินงอกหินย้อยเป็นทองอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็คือเนี่ยค่ะก็คือเป็นคอนเซ็ปต์ทั้งหมด
นี่คือห้อง
เฮ้ยน่าเล่นน้ำมากเลยอ่ะ
นี่บอกว่าพวกเธอต้องไปแช่
ตื่นเต้น
โอ้อยากเล่นเลยอ่ะ
นี่ค่ะ
ฉันจะเลือกห้องก่อนฉันเป็นเจ้าของห้องนะ
อันนี้เป็นห้อง master อยู่ตรงนี้นะคะ
ว้าว สิ่งหนึ่งที่สำคัญสำหรับโมมากนะคะเตารีด
อ๋อมีค่ะ
นี่ ห้องน้ำก็จะแบ่งนะคะเป็น shower แล้วก็
ห้องน้ำก็คือใหญ่มาก
ห้องน้ำใหญ่มากตามคอนเซ็ปต์ บันยันทรีทุกที่ห้องน้ำใหญ่
ใช่
Second bedroom นะคะจะว่าจะเป็นเตียง2เตียงแยกให้แต่ว่าห้องใหญ่อะจะเป็น king size แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยอันนี้ก็มีห้องน้ำเหมือนกันเดี๋ยวโมพาไปดู ห้องน้ำถึงจะเป็นห้องเล็กแต่ว่าคือแยกเป็นสัดส่วนเหมือนกัน คือเป็น shower แล้วก็มีห้องน้ำดีมาก I love ห้องนี้มากๆอะ คือเอาจริงทุกคนโมแนะนำว่า ถ้ามาเที่ยวแล้วตั้งใจมานอนที่บันยันทรีจริงๆอะนะโมแนะนำว่าอยู่ที่นี่ไปเลยแบบทิ้งตัวมันมีกิจกรรมมีสามารถแบบขึ้นไปบนภูเขาได้แต่ใช้เวลา2ชั่วโมงเป็นแบบเหมือน hiking แล้วก็มี paddle board มีอะไรอย่างเงี้ยมีเราก็กินข้าวกินอะไรที่นี่เลยแบบเป็นการพักผ่อนจริงๆเพราะโมรู้สึกว่าที่นี่มันไกลจากทุกที่แนะนำว่าให้มาแล้วทิ้งตัวอยู่ที่นี่เลยดีกว่า อีกห้องหนึ่งนะคะเป็น one bedroom ห้อง E02 ก็คืออยู่ติดกันเลย จะเป็นอย่างนี้
จำห้องเธอ
ก็คือวิวเดียวกันแค่ขนาดไซส์เล็กกว่า
จะเป็นวิว
ก็คือเข้ามาเป็นห้องนอนเลย
ใช่
สมมติถ้าใครอยากมาเป็นกรุ๊ปเหมือนพวกเราอย่างเงี้ยก็คือ2ห้องนอน1ห้อง1ห้องนอน1ห้องแล้วคือห้องติดกันเราสามารถ request ได้ ประมาณนี้นะฮะทำอะไรอ่ะป้า จริงเหรอ ตอนนี้ก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ พร้อมไปดินเนอร์มาก แล้วเขาบอกว่าจะมีแบบบาร์ให้ไปนั่งรอ
อืม
คิดว่าน่าจะสวยรอพระอาทิตย์ตกดิน
ไปรอ sunset ค่ะ
คือจริงๆโมแต่งตัวเสร็จแต่บ่าย 3แล้วรีบ แต่คนอื่นก็คือแบบ
แล้วนี่ก็โลกเพราะว่าทำอะไรไม่ทัน
โลกแบบ
โดนกดดัน
โดนกดดัน
แล้วตอนเนี้ยคิดตอนแรกว่าจะไปรอพระอาทิตย์ตั้งแต่5 โมงตอนนี้แดดแรงแบบ
เออนี่
แรงแบบ
เหมือนประชด
5:15 แล้วอะ
ออกไม่ไหวอ่ะ
บอกว่าฝนอย่าตกนะคะเงี้ยนี่คือเดินไปล็อบบี้ก่อนเพราะว่า <laughs> ยังไม่ได้เรียก buggy อายคนมากเลยอ่ะที่เป็นอย่างเงี้ย
ไปไหนกันก่อน
ไปไหนก่อน
เดี๋ยวนะ
ไปไหนก่อน
ฟ้าชมพูเขียวม่วงนะ
ไม่แล้วสองคนนี้คือเอาเดี๋ยวเต้นนี่กันเดินกันเลยสี่คน
อันนี้คือเกล็ดแก้วบาร์นะคะ ก็คือถ้าเรามาแบบจิบเครื่องดื่ม ช่วง Happy Hour 4 โมงครึ่งถึง6 โมงเนี่ย ก็จะเป็น buy one get one free แล้วก็นั่งชมวิวแบบนี้ รอพระอาทิตย์ตกดิน นี่คือ sunset แต่ว่าเมฆเยอะเราก็เคยไม่เห็นแบบสี
ใช่
ส้มๆ แต่ว่าก็ได้รูป
แต่ว่าท้องฟ้ามันก็ยังเป็นส้มๆอยู่นะ
ใช่ เดี๋ยวให้ดู อ๋อในนี้มันมีส้ม
นี่ไงเห็นไหมลองแพนขึ้นไปข้างบนดินี่
ต่อไปก็จะไปดินเนอร์ที่ห้องอาหารเนาะ
ใช่หิวแล
เดี๋ยวรอดูซิ
้ว
ว่ามีอะไรกินบ้าง ดินเนอร์เราจะไปดินเนอร์ที่ห้องอาหารแซฟรอน ซึ่งจะขึ้นลิฟต์ มันเป็นลิฟต์เหรอคะ
ว้าว
เป็นลิฟต์ขึ้นไปอันนั้นเห็นไหม
นี่ก็เป็นไฮไลท์เหมือนกันนะคะ
ว้าว ชอบที่ลิฟต์เป็นหลังคาแบบเนี้ย
น่ารักเนาะ
ตอนช่วงบ่ายๆจะสวยมากเลยค่ะ มองจากด้านบนลงมาก็จะเห็นทะเล
อ๋อ
อืม
ค่ะ
เมื่อกี้สั่งอาหารไปแล้ว ห้องอาหารที่นี่จะเป็นอาหารไทยนะคะ แล้วก็จะมีอาหารไทยผสมอาหารใต้ แล้วเขาก็สามารถเลือกความเผ็ดได้สำหรับคนที่ไม่ทานเผ็ด แต่ว่าโมเลือกปานกลางเพราะว่า ให้คนอื่นเขากินได้บ้าง <laughs> ถ้าเลือกเผ็ดน้อยหมดแล้วโกรธปะ มันก็ไม่ใช่อาหารใต้ไง
นี่ข้างในอ๋อเป็นอย่างนี้
นี่ข้างในเป็นอย่างนี้ เหมือนแครกเกอร์แล้วก็มาจิ้มเป็นท็อปปิ้ง
อ่าอ่า
มีเหมือนน้ำพริกหนุ่ม
อ่ะ หยิบ
ไม่มันก็คือข้าวเกรียบปะ
ข้าวเกรียบใช่ปะ
ไม่ไม่เขาบอกเป็นเส้นเซี่ยงไฮ้ เป็นเส้นเซี่ยงไฮ้ค่ะ
ฮะ
อ๋อเส้นเซี่ยงไฮ้เหมือนก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ อ๋อ
ใช่มี
อ๋
แต่เอามาทอด
ข้าวเกรียบกับเส้นเซี่ยงไฮ้
อ
กรอบ
ใช่
แปลกอยู่นะ แต่พี่แปลว่าอร่อย
ก็เพลินๆนะ
ไม่โอเคนะ
เฮ้ยอร่อยนะ
เฮ้ยไม่เคยรู้เลยว่าจิ้นเซี่ยงไฮ้เอาไปทอดแล้วอร่อยนะ
อร่อย มาโยนี่น่าจะ
น้ำพริกอันนี้อร่อยนะ
นัวนัว
อันนี้คือน้ำพริกอ่องใช่ไหม
มีน้ำพริกอ่องเหรอ
น้ำพริกอ่องอร่อย
มาโยก็อร่อย
อันนี้ชิลลี่
มาโยเด็กอ้วน
อร่อยทุกอันเลย ปอเปี๊ยะปู ซอสมะม่วง
จะรอดไหม
ดูน่ากิน
อ๋อไม่มีศิลปะเลยอะ
อุ้ย
ต้องส่งมาใช่ไหม แล้วเขาก็แบบใส่ประมาณนี้ป่ะ
อ๋อเออว่ะ
น้อย ถ่ายเป็นวิดีโอที่ถ่ายเป็นภาพด้วยป่ะ ๆเห็นไหมมันเรียบร้อยกว่า
ก็คือเหมือนกินเมี่ยงคำอะไรอย่างเงี้ย
เออ feel นั้น แล้วก็
โอ้โหโอ้โห
โอ้โหน่ารำคาญ
แต่เนี่ยอยากกินคำใหญ่
อยากกินไส้เยอะ
ๆอยากกินไส้เยอะๆเราใส่เข้าไปอ่ะร่วง
ทำใหญ่จริง อ่ะโมเชิญ
เต็มคำ
จ้า เห็นไหมผู้ชายหอสวยกว่าผู้หญิง
เออจริง
งงว่ะ
ๆอ้าวทำไมอ่ะ
ว้าว
ว้าว
ดูดีมากเลยอ่ะ
ดูดี
เป็น presentation แบบไก่เสียบตะไคร้
ขนมที่เชฟทำให้วันนี้ แล้วพี่บัวสั่งข้าวเหนียวมะม่วงด้วยเพราะอยากกินส่วนตัว
ช่วงนี้หน้ามะม่วงไง มะม่วงหวานกิน
โอ้นี่ มากินเผือกเป็นสีม่วงด้วย ถือว่าวันนี้ complete นะคะ หมดวันแล้วด้วยมื้ออาหาร เดี๋ยวก็คือนี่2 ทุ่มแล้ว เดี๋ยวขอกลับไปพักผ่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ Morning นะคะ วันนี้ก็สั่ง breakfast มาที่ห้อง คือที่นี่สะดวกมากตรงที่เวลาที่เขามา turn down อ่ะ เขาจะเอา กระดาษใบมาให้เราติ๊กว่าแบบเอ้ยพรุ่งนี้อยากกิน breakfast ในห้องหรือเปล่า อยากกินอะไรอะไรเงี้ย ก็ติ๊กแล้วบอกเวลาได้เลยแบบสะดวกมาก จะเสียค่าบริการนะคะ เซตละ 100 บาท อันนี้มาสั่งมา2เซต
แล้วไปเห็นไม่ไกลนะ
อยากกินหมูปิ้ง <laughs> อยากกินหมูปิ้งค่ะ เมื่อกี้ breakfast แบบฝรั่งยังไม่อิ่ม
เราจะไปจัดโรตีมัตตบะกับหมูปิ้งนะครับ
รู้เลยค่ะว่าเป็นยังไง
ในตอนเช้า
ตอนแรกอยากกินหมูปิ้งใช่ปะหมูปิ้งไม่มีวันนี้มีโรตีแทน
อะไรนะคะแม่ ซึ่งบ่นตั้งแต่เมื่อคืนนะว่าเราอยากกินโรตี
อยากกินโรตี
ดูดีมาก
จริงๆ Breakfast สไตล์เด็กอ้วนนะคะ เรา3คน แล้วนี่เมื่อกี้มีขนมกล้วยด้วย นี่ ช่วงสำรวจโรงแรมนะคะ ตั้งแต่มายังไม่ได้เดินสำรวจเลย ที่นี่ก็จะมี paddle board ด้วย แล้วก็มีพายคายัก จะมี lifeguard อยู่ตรงนี้นะคะ แนะนำให้มาพายตอนเช้า เพราะว่าคลื่นจะสงบแล้วก็น้ำขึ้น แต่ตอนนี้ น้ำลงแล้ว ก็เลยพายไม่ได้ นี่โมจะ
ไม่มาพี่บัวทำคอนเทนต์อยู่หรอ
ไปดูที่สปา เขาบอกว่ามีสปาด้วยนะคะ ที่นี่ชื่อ Rainforest เดี๋ยวรอดูว่าเป็นยังไง บอกว่าแบบเป็นเหมือนวารีบำบัดอะไรเงี้ย ตัวโมเองไม่ได้ทำนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปดูว่าสปาที่นี่ มีความพิเศษยังไงบ้าง มินิ Rainforest
ใช่ค่ะ จะเป็นแรงดันน้ำนะคะ ตรงนี้จะเป็นนวดได้ทั้งตัวค่ะ
ก็จะไม่ชัน
ใช่ค่ะไม่ค่ะ มันจะเป็นเหมือนเวลาเราอยู่ในอ่างจากุซซี่นะคะ น้ำมันก็จะดันดันแต่มันก็ช่วยในเรื่องแบบพวกนวดหลัง
นี่น้ำแข็งที่เขาบอก แล้วโมก็คือมารองอย่างนี้ เนี่ย แล้วเหมือนเอาขึ้นมาถู
ใช่ค่ะเอาขึ้นมาแล้วก็ใช่ค่ะขัดตัวค่ะ
ก็คือถูทั้งตัวอย่างเงี้ย ตัว เมื่อกี้ตาถามอะไรอ่ะ น้ำแข็งใสหรอ
ไม่ใช่
เอาน้ำแดงไหม
นี่ถูตัวอย่างนี้
เป็นการปรับอุณหภูมิอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะพอเราออกมาจากอันนี้มันจะเป็นร้อนนะคะ
คือสบายอ่ะ
อ๋อ
ใช่
ลองไหมคะ
เตียงที่สวยมาก
อ่ะลองเล่นไหมคะ
ใช่มันจะช่วยมันจะเป็นแบบกับโครงสร้างของร่างกายเราพอดี
อ๋อ
อ่าอ่าอ่า
นอนแล้วก็จะสบายร้อนนิดนึงนะคะ
โอ้ยร้อน
ใช่ค่ะร้อน
ร้อนสมชื่อ
ร้อนจริง
ใช่ปกติจะมีผ้ารองไว้นะคะ
ก็คือที่นี่นะคะ น่าจะช่วยปรับเรื่องแบบน้ำเหลืองแล้วก็เลือดพวกอะไรอย่างเงี้ยระบบในร่างกาย แต่ว่าไม่ใช่นวดสำหรับใครที่ชอบนวดก็มีเหมือนกัน มีทั้งนวดเท้านวดตัว นวดน้ำมัน
ใช่ค่ะด้วยน้ำมันแล้วก็จะเป็นแพ็กเกจค่ะ
อ๋อ แล้วก็มีเป็นแพ็กเกจสามารถสอบถามได้ แต่ว่าต้องจองนะ เพราะว่าคนแน่นมาก จ้า นี่คือเรากำลังจะไป afternoon tea นะคะ ที่ Bird Nest
แป๊บนึงนะคะ
ที่เป็นรังนก คือต้องจองก่อนนะ
ชั้นสอง
ชั้น2 อยู่ชั้น2 ขึ้นลิฟต์เหมือนเดิมเลย ต้องจองก่อนเพราะว่าเขารังนกอ่ะมีแค่ 3รัง
กดชั้นสอง ชั้น
อุ้ย ดูธรรมชาติมาก
พรุ่งนี้เย็นเนาะ
พี่บัวเป็นชื่อแรกเลยคุณนรินทิพย์ไปเลย
สวัสดีค่ะ
ตรงนี้สวย
พอไม่โดนแดดก็คือไม่ร้อน
บันได นี่สวยนะ
น่ารักอ่ะ
สวยมาก
โชคดีมากเลยที่เราเลือกตอนบ่ายเพราะว่าแดดมันแรงแล้วน้ำมันก็จะใส เงี้ย นี่ afternoon tea นี่คือเซต afternoon tea ไทยนะคะ ก็จะเป็นขนมไทยต่างๆ อุ้ยแต่แอบมีมาการองด้วย แล้วก็เป็นขนมเหมือนไทยโบราณมีหมูสเต๊ะ เซตละ 1,500 บาทนะคะ ตัวแทนหมู่บ้านสู้เขา เพื่อรูป
100 องศาหรือเปล่า ที่ยิ้มอยู่คือเสียงกรีดร้อง
เดี๋ยวจะบอกความประทับใจโรงแรมคือโมชอบห้องมากห้องไทยเนี้ยที่โมนอนอ่ะ2ห้องนอนแล้วเราอยู่ข้างบนด้วยก็เลยเห็นวิวแต่ว่าถ้าใครชอบแบบอยู่ใกล้ทะเลอ่ะข้างล่างก็มีเป็นวิลล่าเหมือนกันนะคะลองเข้ามาดูในเว็บไซต์โรงแรมดู แล้วก็อย่างที่ เห็นมาตลอดทั้งเทปว่าแบบมีกิจกรรมอะไรบ้างทำอะไรได้บ้าง สามารถอยู่พักผ่อนได้อย่างสบายใจเลยค่ะที่นี่
จริงๆไม่ต้องออกไปไหนยังได้เลยเนาะเพราะว่าเขาก็มีแบบกิจกรรมให้ทำจริงๆแบบมี
ใช่
paddle board ให้ทำด้วยแบบพายเรือไปที่เกาะอะไรอย่างเงี้ยแต่ซึ่ง่เราไม่ได้ทำอันนั้นก็
ใช
เพราะว่าเรามีเวลาน้อย
เลยจะไม่ได้เห็นแต่ว่ามี ใช
แนะนำว่าควรมา4
่
วัน 3 คืนแต่ว่ารอบนี้เรามาน้อยหน่อย3 วันเองก็เลยแบบอาจจะทำอะไรไม่ทันนะถ้าใครแบบ มาแล้ว ชอบหรืออะไรเงี้ยแท็ก IG โมมน Happy Girl มาก็ได้นะคะคืออยากรู้ว่าแบบเอ้ยเพื่อนๆชอบหรือเปล่ามาห้องแบบไหนกันอะไรอย่างงี้ นี่เมื่อกี้จะออกมาถ่ายรูปกันแต่ว่าแสงมันไม่ได้ก็เลยเดี๋ยวจะกลับไปเปลี่ยนชุดแล้วออกไปดินเนอร์กันนะคะโมจองร้านนี้ไว้เขยใหญ่ซีฟู้ดซึ่งเป็นแบบรวมฮิตเลยมีทั้งซีฟู้ดมีทั้งอาหารใต้แล้วก็มีเหมือนแบบเหมือนร้านข้าวต้มอ่ะเหมือนร้านข้าวต้มกุ้ยอะไรข้าวต้มโกลุงอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองไปดูว่าเป็นยังไง
ก็ต้มโต้รุ่งอะไรเงี้ย เป็นที่
เขยใหญ่ซีฟู้ดนะคะ
มันไม่ได้กินเลย
ดูมาแล้วเดี๋ยวให้เขาแนะนำดีกว่าว่ามีอะไรบ้างอย่างที่บอกคือมันเป็นร้านแบบ ซีฟู้ดใต้ผสมข้าวต้มผสมทุกอย่างก็คือ สั่งไปเลยตอนนี้มีกี่อย่างนะ6
สั่งไปเรื่อยๆนะคะ
หรือ 7
7 อย่าง
7เองเหรอ
เดี๋ยวเราใส่อีก7 อย่าง
เป็น14
ใช่ เอาอีกแล้วเหรอ
มาแล้วค่ะ
หมูสามชั้นทอดกระเทียม
หมูสามชั้นทอดกระเทียม
เมื่อกี้สั่งไส้ตันไปแล้ว
นั่งแค่นี้ก่อน
ยำเขยใหญ่นี่อะไรอ่ะผักบุ้งเหรอ
ผักหมูกรอบผักบุ้งไฟแดง
หมูกรอบ หมูกรอบนะคะ แกงเหลือง
ตักไหมอ่ะนั่นไง
ปลากระพง
มาแล้วขอบคุณมากครับไอโมกินได้นิดเดียวละ
จริงเหรอเผ็ด
เปล่าก็ดูสีไง
ลองวอน
คือยำโคตรเผ็ดเลยอ่ะ
ฮะ
ยำยังเผ็ดเลยอ่ะ
ยำเผ็ดมันกินไม่ได้แน่เลยอ่ะ
ตาตักเลยไม่เป็นไร โอเคครับ
กูชองกินแกงเหลือง
สีมันดูไม่เผ็ดแต่มันเผ็ดมากเลย
เอา
โอ้
เอาปลาไหมชิมก่อน
ขอโค้กหน่อย
อะไรอ่ะ ปลาเอาขวดเดียวนะ
ว้าย ขวดเดียวค่ะ กะปิ
กะปิกุ้งสตอ
กุ้งกะปิสตอไม่รู้เรียกอะไร
ฉันก็น่าจะกินไม่ได้
ว้าว
เต้าหู้หน้าปู
เต้าหู้น้ำปู หมึกผัดไข่เอ้ยหมึกไข่ทอดกระเทียม
หมึกไข่
ไส้ทอดมาแล้วนะคะ
น้องน่ารักจังเลยอ่ะ
พี่บัวอาหารพี่บัวมาแล้ว
วาย
ไส้ตันทอด
ไส้ตันทอดกระเทียม
พี่ตาก็คือจ้วง
แกงเหลือง
แก
แกงเหลือง
ชอบมาก
ไม่หยุดเลย ไม่ลองตอบยัง
happy
เผ็ด
น้ำกุ้ง
ยำกุนเชียงทอดค่ะของใครคะ
ต้องค่ะ
เอาเลยค่ะ
แต่ตอนนี้อ่ะทุกคนเปิดก่อนค่ะ
มื้อเย็นของวันนี้นะคะ เขยใหญ่ซีฟู้ด complete มากๆสะใจมากเหมือนแบบได้กินอาหารแบบรสจัดชอบมากแนะนำนะคะให้มา โทรจองก่อนก็ดีเพราะว่าคนมาเรื่อยๆเลยเขาเปิดถึงตี 3นะ
เก้าอย่าง
9 อย่าง
หมดอยู่นะ
วันนี้ก็คือ
อร่อย
complete แล้วค่ะ
happy มาก
หลับฝันดี
สวัสดีจริงๆ
ที่สุด